สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะส่วนทุกคนไม่เห็ดลูกซีนงัวเก็บไว้กินดนๆน,นะทุกคนเนาะเนื้อของลูกซีนงัวก็จะมีความแน่นเด้งและก็ดีขนาดเลยนะทุกคนเนาะเห็ดกระบไดยางนะทุกคนเนาะเห็ดง่ายๆวิธีเห็ดแลส่วนผสมจะมีอย่างเดียวนั้นเฮาก็ไปลงมือเห็ดพร้อมๆกันเลยขั้นตอนทัดไปเฮาก็จะเอาซีนงัวบด ลงไปผสมกับเครื่องปรุงก่นอนเนาะทุกคนเนาะใส่เกลือขนอน้ำตาลพริกไทยกระเทียมบดแป้งฝูแป้งสิงกโป์น้ำมันพืชเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะนวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยทุกคนส่วนผสมมะม่วงเอลิทเอลินก็จะเขียนไว้ให้นะ้าคิด้ะทุกคน ล้างแจ๊กเห่านวดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะันนี้เฮาก็จะเอามาใส่เครื่องบดนะทุกคนเนาะมามองเอลิทเอลินกับแบงบดเห็ดซองคังนะทุกคนเนาะแล้วก็ใส่น้ำก้อนลงไปบดน้ำเลยเขาก็จะบดไปจนว่าให้เนื้อลูกซีนของเหามันมีความเนียนดีเลยนะทุกคนเนาะ ในการที่เห่าเอาน้ำกอนเข้าไปบดหนำหนึ่งหมากะเพื่อบ่อให้ซีนของเหามันมีขวมหอนเนาะซ่องหมากะเพื่อให้ลูกซีนของเขามันมีขวมเด้งขวมกอบดีนะทุกคนเนาะตอนนี้เขากับบดละเอียดเนียนดีแล้วเนาะเหาก็จะเอามาใส่สามผักปะไว้แล้วเห่าก็จีกลับไปบดส่วนที่เลือกให้จนแล้วนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาก็บดลูกซีนของเหาแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะเขากะจีแปรงตบหน้าให้มันเนียนๆดีแล้ว,ลวเขาก็จะห้ายังมาแลบปะไว้วซีแล้วเขาก็จะเอาไปเข้าซองฟีดเซ่ไว้หนึ่งสมองนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ครบหนึ่งสมงแล้วเนาะเขาก็จะเอาออกมาจากซองฟีดแล้วแล้วเขาก็จะนวดมันอีกติมได้น,หน,หนึงนะทุกคนเนาะนวดมันตืมได้น,หน,หนึง หลังจากเขานวดมันตืไ้ไน้ดนึง้แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จ้ม,มาต้มน้ำกันเลยนะทุกคนนาอเขาก็จะต้มน้ำไปพอให้ฟดน,นิดนึงนะทุกคนนาะหลังจากน้ำเขามันฮอนฟดดีแล้วเขาก็จะปิดไฟลงให้น้ำของเห่ามันผักแบบว่าบนตรงฟดแบบนี้นะทุกคนนาอแล้วเขาก็จะทำการปั้นลูกซีนของเขาแบบนี้เลยทุกคน เวลาปั้นลูกซีนอามามองเอลิทเอลินก็นแนะนําให้ทุกคนเอาน้าใส่ถ้วยมาไว้ทางข้างแบบนี้นะทุกคนเนาะเพื่อที่จะใส่บ่วงมาจุบน้าทุกครั้งที่จะมาตักลูกซีนออกหลงน้าไปซีนะทุกคนเนาะเพื่อบ่อให้ซีนติดบ่วงนะทุกคนเนาะในการที่เขาจุบน้าทุกครั้งไปซีซีนก็จะบติดบ่วงเลยนะทุกคนเนาะทุกคนก็สามารถปั้นได้ตามใจมากเลยเนาะมากก้่นน้อยก้อนใหญ่ไปเลยกระเฮดได้ตามใจมากเลยทุกคน เวลาที่ปั้นเวฟซีมามองเอลิทิลินแนะนำให้ทุกคนเปิดไฟอ่อนๆไปพร้อมเลยนะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะเฮ็ตต่อไปให้จนแล้วเลยนะทุกคนเนาะล่างจากแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะมามองเอลิทิลินก็แนะนำให้ทุกคนเปิดไฟอ่อนๆเซ่ผักปะไว้สาวนาทีนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ครบสาวนาทีแล้วเขาก็จิตตักลูกซีนของเขาขึ้นมานอกน้ำเย็นไว้แบบนี้เลยนะทุกคนเนาะเขาก็จะเซน ลูกซีนก็เห่าไว้ประมาณ5-10หรือ10นาทีเพื่อให้ลูกซีนก็เห่ามันเย็นตัวลงนะทุกคนเนาะหลังจากลูกซีนก็เห่ามันเย็นตัวลงดีแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะหากจีเอาไปเทน้ำออกเลยนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ลูกซีนหัวข้องเหาก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะส้มหน้าตาเขามันก็นจะออมมาเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะน่าแซ่บดีเนาะทุกคนเนาะก็จะมีความเด้งดีเนาะทุกคนนะเนาะเนื้อก็จะมีความกรอบมามองเอลิทิลินก็จะมาพาทางไหนให้ทุกคนเบิ้งไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ทางในของมันก็นจะออกมามีรูปลักษณ์สวยงามแบบนี้เลยนะทุกคนน่เด้งดีขนาดเลยทุกคนก็ลองเอาไปเฮ็ดกินบิ่งเดอ้อมามองเอลิสเอลินก็นจิข้อจบคลิปนี้เพียงเท่านี้น่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอววาอาเบียงโต